สวัสดีครับ ผมช่อง ES Gamehistory นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง The New Order Last Day of Europe นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาเล่าประวัติประเทศหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ในจักรวาลนี้ ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าประเทศอะไรนะครับผมนะ ใช่แล้วครับ คืออาณาจักรไรซ์ที่ สาม หรือ Greater Germanic Reich นั่นเอง ซึ่งชื่อทั้งสองนี้ผมจะใช้สลับกันนะครับ เพราะมันมีความหมายคล้ายกันนะครับ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เริ่มกันเลย ทุกประวัติศาสตร์คือความพยายามของคนที่ตระหนักในอุดมการณ์ของตน เอมอน เดอ วาเลรา The Greater Germanic Reich หรืออาณาจักรไรซ์ที่ สาม เป็นประเทศในยุโรปกลางที่มีพรมแดนทางเหนือติดกับเดนมาร์ก พรมแดนทางทิศตะวันออกติดกับ อาร์ เค ออสแลนด์ โบฮีเมีย โมราเวีย และสโลวาเกีย ทิศใต้นั้นติดกับโครเอเชีย จักรวรรดิอิตาลี ฮังการี และสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนทางทิศตะวันตกนั้นติดกับรัฐ เอส เอส แห่งเบอร์กันดี และ อาร์ เค นีเดอร์แลนด์ นอกจากนี้อาณาจักรไรซ์ที่ สาม นั้นยังมีพรมแดนติดกับประเทศอื่นๆ อีกหลายประเทศ อาณาจักรไรซ์ที่ สาม นั้นทำให้อาณานิคมของตนเชื่อว่าอาณานิคมแต่ละอาณานิคมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเยอรมัน ถึงแม้ว่าเหล่าอาณานิคมของอาณาจักรไรซ์ที่ สาม จะดำเนินงานภายใต้รัฐบาลท้องถิ่นของตนเอง ซึ่งมักเรียกว่าไรท์คอมมิสซาเรียน เยอรมนีจัดการเรื่องการถือครองอาณานิคม และดูแลความสัมพันธ์กับพันธมิตรอิสระเพียงไม่กี่รายผ่าน Einheitspact ซึ่งกลุ่มนี้เป็นพันธมิตรหลังสงครามที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หรือในช่วงสงคราม West Russian War ก่อนสงครามโลกครั้งที่ สอง ในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามเก้า เยอรมันนั้นถือกำเนิดขึ้นจากสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นประเทศที่พ่ายแพ้ต่อสงคราม กองทัพของเยอรมันพ่ายแพ้ในสนามรบ และพันธมิตรของเยอรมันก็ต้องล่มสลายภายใต้ความตึงเครียดของสงครามที่ไม่หยุดยั้งมานานถึง สี่ ปี ท่ามกลางความโกลาหลทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นหลังสงคราม พรรคแรงงานสังคมนิยมแห่งชาติฝ่ายขวาจัดของเยอรมันหรือ เอ็น เอส ดี เอ พี ซึ่งนำโดยอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้มีวาทศิลป์ดึงดูดใจได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ในไม่ช้าพรรคการเมือง เอ็น เอส ดี เอ พี ก็ได้รับสมาชิก เช่น มาร์ติน บอร์มาน อัลเบิร์ต สเปียร์ โจเซฟ กอบเบอร์ เฮอร์มัน เกอร์ลิง ไฮริช ฮิมเลอร์ และอื่นๆอีกมากมายเข้ามาเป็นสมาชิกพรรค พรรคนาซีนั้นได้รับความนิยมเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดกบฏโรงเบียร์ที่ฮิตเลอร์ต้องก่อการปฏิวัติ แต่ก็ล้มเหลวทำให้ฮิตเลอร์นั้นได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหากบฏ และต้องถูกจำคุกนานถึง ห้า ปี ในไม่ช้าการเริ่มต้นของภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ อุดมคติของ เอ็น เอส ดี เอ พี นั้นในการหวนกลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์และการแก้แค้นกลับได้รับความนิยมมากกว่าที่เคย ในปี หนึ่งเก้าสามสาม ประธานาธิบดีพอลฟอนฮินเดนเบิร์กได้เลือกอดอล์ฟฮิตเลอร์มาเป็นนายกรัฐมนตรี หลังการตายของประธานาธิบดีฮินเดนเบิร์ก พรรค เอ็น เอส ดี เอ พี เข้าควบคุมเยอรมันได้สมบูรณ์ เอ็น เอส ดี เอ พี นั้นเปลี่ยนให้เยอรมันเป็นระบบเผด็จการเพียงฝ่ายเดียว นอกจากนี้ยังข่มเหงคอมมิวนิสต์ สังคมนิยม ชาวยิว และพวกเพศที่สาม ในปีคศหนึ่งเก้าสามหก เยอรมันได้ก้าวเข้าไปสู่การขยายดินแดนครั้งแรก เมื่อการลุกรานไรน์แลนด์ ฝรั่งเศสและอังกฤษล้มเหลวในการหยุดเยอรมัน ต่อมาในปีคศหนึ่งเก้าสามแปด สหพันธรัฐออสเตรียก็ถูกผนวกเข้ากับเยอรมันโดยสันติ ภายหลังการรัฐประหารที่สนับสนุนพวกนาซี ในช่วงวิกฤตการณ์ซูเดเทนแลนด์ เอ็น เอส ดี เอ พี ใช้อุดมการณ์รวมกลุ่มชาติพันธุ์อารยัน หรือที่ฮิตเลอร์เชื่อว่าคือชาติพันธุ์เยอรมัน เพื่อจุดประกายความขัดแย้งกับสาธารณรัฐเชโกสโลวาเกีย เป้าหมายหลักคือการรวมกลุ่มชาติพันธุ์เยอรมัน ที่อาศัยอยู่ในเชโกสโลวาเกีย กับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรไรซ์ที่สาม ซึ่งในขณะนั้นชนกลุ่มน้อยชาวเยอรมันคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของซูเดเทนแลนด์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรัฐเชโกสโลวาเกียทั้งหมด เพื่อยุติเรื่องนี้การประชุมมิวนิกจึงถูกจัดตั้งขึ้น และเชโกสโลวาเกียถูกบังคับให้มอบดินแดนซูเดเทนแลนด์แก่เยอรมนี ปีถัดมาเยอรมันก็ทำการผนวกส่วนที่เหลือของเชโกสโลวาเกีย ซึ่งฝ่ายพันธมิตรทำได้เพียงประท้วง ณ จุดนี้อังกฤษและฝรั่งเศสประกาศสนับสนุนโปแลนด์หากเยอรมันลุกราน เยอรมนีเรียกร้องให้ผนวกดันซิกประเทศโปแลนด์ที่มีข้อพิพาททางประวัติศาสตร์ ซึ่งแยกปรัสเซียตะวันออกจากแผ่นดินใหญ่ของเยอรมัน เมื่อโปแลนด์ไม่ยินยอมทั้งเยอรมันและสหภาพโซเวียตให้เหตุผลนี้ในการบุกโปแลนด์ ต่อมาอังกฤษและฝรั่งเศสจึงประกาศสงครามเยอรมัน และจุดชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองก็มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วนะครับผมนะ ก็จากที่มีคนคอมเมนต์มาว่าแบบอยากให้ผมทำเนื้อเรื่องเกี่ยวกับกลุ่ม N-High Spark นะครับผมนะ ซึ่งผมก็เอาเยอรมันมาเป็นประเทศแรกนะครับ และเดี๋ยวจะมี part ต่อต่อต่อไปนะครับผมนะ ตอนต่อไป อืม ของเยอรมัน ใช่ ของเยอรมัน แล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เพื่อผมจะได้เอาคลิปมาทำต่อไปได้ สำหรับผมและทีมงาน ES Gamehistory ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ